โอมชานติ วันนี้วันที่ 24 เดือนตุลาคม ปี 2021
And we shall
เราจะฟัง
Avyakta word
คำพูดอแวกจากอแวกบับดาดา
Baba. This Avyakta word
คำพูดของอแวกนี้นั้นพูด
spoken by Avyakt Baba
จาก
on
อแวกบับดาเมื่อวันที่ 11 เดือน
1989.
พฤศจิกายน ปี 1989 หัวข้อของเมอรีวันนี้ก็คือความสูงส่งนั้นเป็นเครื่องประดับของบรามินในยุคบรรจบพบกัน
Age Brahmins. Today,
วันนี้นั้น
the bestower
ผู้ประทานสติปัญญาที่สูงส่งและผู้ประทาน
of divine vision,
นิมิตที่สูงส่งนั้นกำลังมองดูที่ดวงญาณที่สูงส่งผู้ที่ถือกำเนิดที่สูงส่งบัพดาได้ทำให้ลูกแต่ละคนนั้น เป็นผู้ที่มีชีวิตที่สูงส่ง นั่นก็คือเป็นเทวรูปที่สูงส่ง ผู้ที่มีความคิดที่สูงส่ง ผู้ที่พูด
Divine words.
คำพูดที่สูงส่ง และแสดงการกระทำที่สูงส่ง
So we are blessed with this
เรานั้นได้รับพรจากความสูงส่ง
become a divine idol.
แล้วเราก็มีการมองเห็นที่สูงส่งมีสติปัญญาสูงส่ง
Speaks
ไม่ว่าเราจะพูด
and who performs.
เราก็จะพูดแต่สิ่งที่สูงส่ง
That is our life. So Baba says,
บาบาพูดว่าความสูงส่งนั้น
the decoration
คือเครื่องประดับที่สูงส่งของลูกๆของยุคบรรจบพบกัน
one is
คนหนึ่ง
and other
คือการอยู่อย่างธรรมดาและอีกคนก็คืออยู่อย่างสูงส่ง
the souls of the world
ดังนั้นลูกๆทั้งหลาย
life, and we are
อยู่ในชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเราอยู่มีชีวิตที่สูงส่ง
all of you know this.
ลูกทุกคนนั้นรู้สัญลักษณ์ของความสูงส่ง
So what are the signs?
อะไรคือสัญลักษณ์ของความสูงส่ง
Beautifully, Baba has explained.
บาบาอธิบายอย่างงา มมาก
Those who have taken
ดวงญาณผู้ที่
birth,
ถือธาตุกำเนิดที่สูงส่ง จะให้
divine experience
ดวงญาณ ประสบการณ์ของความสูงส่งกับดวงญาณต่างๆ
in front of us, Baba says,
บาบาบอกว่า
we have taken this divine birth.
ดวงญาณผู้ที่ถือกำเนิดอันสูงส่ง
Also, that
จะให้ประสบการณ์ที่สูงส่งกับดวงญาณ
you
เหนือความเป็นธรรมดาผ่านดวงตาที่สูงส่งของเขา นั่นก็คือผ่าน
so
การมองเห็นหรือสายตาของเขา
taken a divine birth,
เพราะฉะนั้นบาบอกว่าดวงญาณผู้ที่ถือกำเนิดที่สูงส่งจะพาดวงญาณให้มีประสบการณ์ที่สูงส่งขึ้นไปเหนือความธรรมดา
I
ผ่านดวงตาที่สูงส่งของพวกเขา
their vision.
นั่นก็คือผ่านสายตาการมองเห็นของเขา
Divine souls will be able to
ดวงญาณที่สูงส่งสามารถที่จะให้ประสบการณ์ที่สูงส่งนี้กับดวงญาณอื่นๆได้
through their vision,
ผ่านการมอง เห็น
the divine eyes.
ดวงตาที่สูงส่งของเขา
As soon as
ตราบเมื่อ
ordinary souls
ดวงญาณธรรมดาธรรมดานั้นมาอยู่เบื้องหน้าดวงญาณเช่นนั้นพวกเขาก็จะลืมความธรรมดาของเขา
feel as if there is something.
มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา
Nowadays,
ทุกวันนี้
according to the present time,
ตามเวลาปัจจุบัน
majority of souls
ดวงญาณส่วนมาก
are not
ไม่พอใจอยู่กับชีวิตธรรมดาธรรมดาของพวกเขา
with As you progress,
เมื่อลูกนั้นก้าวหน้าไปข้างหน้า
you will hear
ลูกก็จะได้ยินพวกเขาพูดว่า
this isn't,
นี่ไม่ใช่ชีวิตที่มีค่าที่จะมีชีวิต
they will feel as if
และพวกเขาต้องการความใหม่บางอย่าง
new, and it is not a life worth living.
นะเขาบอกว่าชีวิตนี้ไม่มีค่าที่อยู่เขาต้องการอะไรบางอย่างที่ใหม่ๆพวกเขาจะมีประสบการณ์
They will experience locking,
อยู่อย่างอโลกิก
spiritual.
จิตวิญญาณที่ไม่ใช่ทางโลก
When they come in contact
เมื่อเขามาเข้ามาสู่
souls with
ติดต่อกับดวงญาณผู้ที่มีชีวิตที่สูงส่งเขาก็จะมีประสบการณ์
experience as though they are,
ว่าเขาเป็นใคร
that is
ทำไมเขาถึงมี
spiritual,
เป็นจิตวิญญาณอย่างนั้น
not this world.
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้
Divinity to be
และความสูงส่งนั้นก็จะเป็นรากฐานพิเศษของชีวิต
something
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ
and that is the foundation of
นั่นก็คือรากฐานของชีวิต
life.
ของความสูงส่ง นั่นเอง
They will be searching
พวกเขานั้นจะค้นหาในทุกๆที่
thirst,
ที่จะดับกระหายของพวกเขาในการต้องการบางสิ่ง
some newness in their life.
เขาต้องการความใหม่ดังเช่นนั้นคนนั้นผู้ที่กำลังกระหาย
Desperately search
จะโหยหาที่จะค้นหาหนึ่งหยดของน้ำทุกๆที่
in the same way,
ในทำนองเดียวกัน
souls
ดวงญาณผู้ที่กระหายความสูงส่งนั้น
will be seen
จะถูกเห็นในทุกๆที่
desperately want.
อย่างโหยหาต้องการที่จะเอาหนึ่งหยดกลับจากเขา
So where will they go in that
พวกเขาจะไปไหน
search?
ที่จะค้นหา
They come.
อย่างโหยหา
Baba says they will come to you.
พวกเขานั้น ก็จะมาหาลูก
They feel something different.
เพราะว่าเขาเห็นว่ามีบางอย่างที่พิเศษ
Have
ดังนั้น
become so
ลูกนั้นได้มาเป็นผู้ที่เต็มเช่นนั้นด้วยสมบัติของความสูงส่งไหม
to us,
เขามาหาเรา
definitely treasure of that divinity.
เพราะว่าเรานั้นมีความสูงส่ง ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะให้เขาบางสิ่งได้
They want in their life.
ไม่ว่าเขาต้องการอะไร
So
บาบาก็บอกว่า
full with
ลูกนั้นได้มาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติของความสูงส่งหรือยัง
divinity. Divinity
ลูกนั้นมีประสบการณ์ของความสูงส่งในทุกชั่วขณะไหม
sometimes
หรือว่าบางครั้งลูกธรรมดา และบางครั้งลูกสูงส่งเล่า
if we are Full of treasures of divinity.
เรานั้นมีความเต็มไปด้วยสมบัติของความสูงส่ง
Proof is
พิสูจน์ก็คือ
moment will be
ทุกๆชั่วขณะ
divinity in our life.
เรา
So
มีประสบการณ์ความสูงส่ง
are you sometimes ordinary
บาบาก็ถามว่า
and sometimes
บางครั้งลูกบางครั้งธรรมดาหรือบางครั้งสูงส่ง
since the Father has given you the blessing
เมื่อพ่อนั้นได้ให้พร
vision,
การมีเทพนิมิต
intellect,
และเทพปัญญากับลูกแล้ว
divine vision means
นะคะเทพนิมิตเทพปัญญานั่นก็คือดวงตาที่สามเปิด เราสามารถที่จะเห็นภาพ
we understand with our divine intellect.
อะไรก็ตามที่เราเข้าใจด้วย สติปัญญา
Baba says,
บาบาก็บอกว่า
ordinary things cannot enter a
สิ่งธรรมดาธรรมดาก็ไม่สามารถเข้าไปสู่สติปัญญาที่สูงส่งได้
materialistic world.
ทางโลกวัตถุ
Ordinary things of this world.
สิ่งธรรมดาของโลกนี้ไม่สามารถเข้าไปสู่สติปัญญาที่สูงส่งได้
Brahmins who have taken divine
บรามิน ผู้ที่
cannot
ถือกำเนิดที่สูงส่งไม่สามารถแสดงการกระทำมันธรรมดาธรรมดาด้วยร่างกายของเขา
even if those actions
ถ้าแม้นการกระทำเหล่านั้นปรากฏให้เห็นผู้คนว่าจะอยู่อย่างธรรมดาก็ตาม
at the divine souls also,
ดวงญาณที่สูงส่งนั้น
there are things like
เขาแม้นจะทำการกระทำที่ธรรมดาแต่ว่า
still, that is
การกระทำเหล่านั้นเป็นการกระทำที่สูงส่ง
so what is it that is different? So Baba says,
มันเป็นการแตกต่างอะไร
even if those actions appear to be
บาบาก็บอกว่า
ordinary,
แม้นการกระทำเหล่านั้นจะปรากฏให้ผู้คนเห็นว่าเป็นธรรมดาเหมือนกับที่ทุกคนอื่นๆลูกๆทั้งหลายก็ยังจะต้องมีปฏิสัมพันธ์อยู่กับคนอื่น
also have, you have a business,
ๆลูกนั้นมีธุรกิจ
government job,
ลูกมีงานรัฐบาล
and mothers prepare
และแม่ก็จะต้องเตรียมอาหาร
to look at their
การมองดู
actions,
พวกเขานั้นทำการกระทำที่ธรรมดา
ordinary
แม้แต่การกระทำธรรมดาเหล่านี้
compared to the actions,
เมื่อเปรียบเทียบกับการธรรมดาทำการกระทำอื่นๆแล้ว เป็นการกระทำอโลกิกที่สูงส่ง
something spiritual, divine,
เราจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งทางจิตวิญญาณ
ordinary as well.
แม้จะเป็นการกระทำที่ธรรมดาแต่ว่ามันเป็นอโลกิกและสูงส่ง
That is what you are especially told about the main
ลูกนั้นได้รับการบอกพิเศษเกี่ยวกับความแตกต่างหลักๆแล้วเพราะว่าลูกบรามิน
divine
ผู้ที่ ถือกำเนิดที่สูงส่งนี้ไม่สามารถแสดงการกระทำที่ธรรมดาธรรมดา ด้วยร่างกายของลูก
senses. You cannot have ordinary,
ลูกไม่สามารถที่จะมีความคิดธรรมดาธรรมดาในจิตใจของลูก
and you cannot use your
และลูกก็ไม่สามารถใช้เงินของลูกสำหรับงานธรรมดาต่างๆเพราะว่าลูกคือผู้ดูแลผลประโยชน์ของทั้งสาม
trustees, your bodies, mind.
ร่างกายจิตใจและทรัพย์ของลูก
So Baba says, you cannot
บาบาพูดว่า
any ordinary
ลูกไม่สามารถ ใช้ หรือแสดงการกระทำธรรมดา
thoughts in your mind.
Or you cannot use
ไม่ว่าร่างกายหรือ
for any
จิตใจหรือทรัพย์นะคะลูกไม่สามารถใช้มาในทางธรรมดาธรรมดาได้
because we have become trustees.
เพราะว่าเราเป็นผู้ดูแลผล ประโยชน์
This is why you cannot use
นี่แหละทำไมลูกไม่สามารถใช้สิ่งใดโดยปราศจากสีหมัดของพ่อ
Shrimat.
ผู้เป็นนาย
Because we are trustees
เพราะเราเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์
at every
เราจะต้องทำตามสีหมัดอย่างแม่นยำในทุกย่างก้าว และใช้
mind, body, wealth
ร่างกายจิตใจและทรัพย์ของเรา
of Shrimat.
บนพื้นฐานของสีหมัด
You have received Shrimat
ลูกนั้นได้รับสีหมัด
from divine
ที่จะแสดงการกระทำที่สูงส่งในทุกชั่วขณะ
moment. Therefore, check.
เพราะฉะนั้นให้เช็ค
Baba says,
บาบาบอกว่า
check within the
เช็ค
throughout the whole day.
ตลอดทั้งวัน
For how long
นาวเท่าไหร่เรา ที่คำพูดของลูกและการกระทำของลูก
and for how long were they divine? And
มัน และนานเท่าไหร่ที่มันเป็น ความสูงส่งและก็เป็นอโลกิก
sometimes very innocent.
บางครั้งลูกบางคนนั้นไร้เดียงสามาก
Baba says,
ในหนทางใดบาบาบอกว่า
very innocent.
ลูกนั้นบางครั้งนั้น
Check
ไร้เดียงสามากพวกเขาตรวจสอบตัวเอง แต่ด้วยความไร้เดียงสา
They think
พวกเขาคิดว่า
they
ตลอดทั้งวัน
haven't made,
พวกเขานั้นไม่ได้ทำผิดเฉพาะใด
they haven't had bad thoughts,
พวกเขานั้นไม่ได้มีความคิดที่เลวร้าย
words.
หรือพูดคำพูดที่เลวร้าย
However,
อย่างไรก็ตาม ลูกนั้นเช็ค
formed divine.
ไม่ว่าลูกแสดงการกระทำที่สูงส่งหรือเป็นอโลกิก ไหม
Not only that we have not made a mistake,
ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำผิด
given any bad words to anyone,
แต่ว่า หรือว่าเราไม่ใช่พูดคำพูดที่เลวร้ายหรือ
have I performed?
คิดที่เลวร้ายแต่ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นอโลกิกหรือสูงส่ง ไหม
This is because ordinary words,
นี่ก็เป็นเพราะว่าคำพูดธรรมดาและการกระทำที่ธรรมดานั้นไม่ได้ถูกสะสมไว้
actions, neither erase
ลูกนั้นไม่ได้ลบ
accumulate.
หรือว่าสะสมมันเลย
We are not able to erase any of the past sinful acts
เราไม่สามารถ
we have performed,
ลบ บัญชีในอดีต
neither are
หรือว่าสะสมมัน
accumulate.
ในอันใหม่ได้เลยถ้าการกระทำของเราธรรมดา
So Baba says, ordinary
บาบาบอกว่า
actions are not
คำพูดธรรมดาการกระทำที่ธรรมดา
neither erase
ไม่ได้ถูกสะสมลูกก็ไม่ได้ลบหรือก็ไม่ได้สะสมมันเลย
nor the divine thoughts,
ความคิดที่สูงส่งคำพูดที่สูงส่ง
divine actions
การกระทำที่สูงส่งของเวลาปัจจุบันนั้น
present future.
จะสะสมไว้สำหรับอนาคต
Calculate our
เราสะสมบัญชี สำหรับอนาคต
Says we have to
นี่แหละ
perform.
ทำไมบาบาจึงบอกว่า เราจะต้องแสดงการกระทำที่สูงส่ง
Check, okay, I have not done
ไม่ใช่เช็ค ไม่ใช่
tolerated
ว่าเป็นผิดความผิดเท่านั้น
or spoken any bad words,
เราจะต้องไม่สร้างสิ่งที่เลวร้ายแต่ว่าต้องเช็คว่า
generated
มันจะต้อง
thoughts,
เป็นโลกิกกับสูงส่งด้วยที่เรา
spoken words, perform
ทำมากเท่าไหร่
actions of the present.
เราจะต้องแสดงการกระทำที่ถูกต้อง
I accumulate my account for the future.
เพื่อที่ว่าเราจะสามารถสะสมได้
The account
บางครั้งบัญชีของการสะสมไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย
accumulated. In terms of accumulating,
ในเรื่องของการสะสม ลูกนั้นเป็นผู้ที่ไร้เดียงสาและมีความสุขว่า
anything,
ลูกไม่ได้สูญเปล่าสิ่งใด
anything ordinary.
เราไม่ได้ทำอะไรธรรมดา
So
เราก็มีความสุขกับสิ่งนั้น
souls as innocent.
บาบาก็เตือนเรา
However, don't be
อย่างไรก็ตาม
with
อย่าได้มีความสุขเพียงแค่มาก เท่านั้น
you didn't waste anything.
ลูกนั้นไม่ได้สูญเปล่าสิ่งใด
Did you change
แต่ลูกล่ะ ได้เปลี่ยนมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมากเท่าไหร่แล้ว
the best? But
มันไม่
how much did
ถึงแม้ว่าไม่สูญเปล่าแต่ว่าเราทำมันให้ดีที่สุดเท่าไหร่
times children say,
หลายครั้งแล้วลูกๆพูดว่า
anyone,
ฉันไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์ใดๆกับใครวันนี้
however, did you give happiness?
อย่างไรก็ตามลูกนั้นให้ความสุข
Most important,
ไหม นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
the divine life. I perform.
ถ้าฉันนั้นได้รับพรของความสูงส่งฉันจะต้องแสดงการกระทำที่สูงส่งนั่นก็คือการให้ความสุขกับทุกคน
Just check half that I
อย่าได้เช็คว่า
sorrow to
อย่างไร
today.
ไม่ให้ความทุกข์กับใครเท่านั้น
Did you give
แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ลูกนั้นให้ความสุขไหมนี่พาบาบาให้เราเช็ค
The reason
ทำไม
people that Baba is,
เหตุผลก็
you didn't
บาบาก็ยังให้ บอกลูกนั้นไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์แล้วทุกทำปัจจุบันนั้นให้ดี
sorrow to anyone. My present,
เราไม่ได้ให้ความทุกข์กับใครแต่ว่าปัจจุบันน่ะ
I feel happy about
ลูกทำดีไหม
by giving happiness,
นะคะ แต่โดยการให้ความสุข
accumulate.
ลูกนั้นสะสม
So Baba
สำหรับอนาคต
cause sorrow.
บาบาพูดว่า
Made
เราไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใครแต่ว่าเราทำปัจจุบันให้ดีไหม เราให้ความสุขกับใครไหม
do that, or were you
ลูกนั้นทำสิ่งนั้นไหม
the present?
หรือว่าลูกมีความสุขเพียงแค่ปัจจุบันเท่านั้น
Children of the bestower of happiness
ลูกของผู้ประทานความสุขนั้น
their account.
สะสมความสุขไว้ในบัญชีของเขา
Check
อย่าได้เพียงแค่เช็คว่า
whether any
ไม่ว่าลูกนั้นไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร
how much happiness
แต่เช็คว่า ลูกนั้นให้ความสุขไปมากเท่าไหร่
you
ใครก็ตามที่มาติดต่ออยู่กับลูก
happiness
ผู้เป็นนายผู้ประทานความสุข
experience
ควรจะมีประสบการณ์ของความสุขในทุกย่างก้าว
when they come in connection with us, they should
เมื่อเขามา
experience,
มีปฏิสัมพันธ์อยู่กับเราพวกเขาควรจะมีประสบการณ์ของความสุข
because we are
ในทุกย่างก้าวทำไม
of happiness.
เพราะว่าเราเป็นผู้ประทานความสุข
Is known as divinity,
นี่คือการรู้ว่าเป็นความสูงส่ง
alaukic.
และก็อยู่อย่างเป็นอโลกิก
So now
นะคะเป็นจิตวิญญาณ
checking also
ดังนั้นเดี๋ยวนี้ให้การตรวจสอบของลูกนั้นลึกล้ำ
from ordinary.
จากธรรมดาธรรมดา
So the checking should also
การตรวจสอบนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้
at every moment have the awareness
ในทุกๆชั่วขณะให้มีสำนึกรู้ว่า
birth
ในชาติเกิดเดี๋ยวนี้นั้น
accumulate.
ลูกจะต้องสะสมไว้ในบัญชี21ชาติของลูก
So check
นะฮะ21ชาติของลูกดังนั้นเช็ค
how much
บัญชีทั้งหมด
accumulate with your,
ลูกนั้นได้สะสมไว้ใน
how much do you
ร่างกายของลูกมากเท่าไหร่
with divine thoughts
ลูกนั้นได้สะสมความคิดที่สูงส่งไว้ในจิตใจของลูกมากเท่าไหร่
accumulate.
ทรัพย์หลักที่ลูกสะสมไว้โดยการใช้มัน
Ask.
เพื่องานอันสูงส่งตามสีหมัดมากเท่าไหร่
So we have to check all the three accounts.
เราจะต้อง
How
ตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ เราสะสม
through the body, through the mind,
ผ่านร่างกาย
divine thought,
จิตใจ
and by using the wealth for any
เรา สร้างมันนะขึ้นมาในความสูงส่งมากเท่าไหร่
Shrimat. Pay special
นะเราทำตามสีหมัดมากเท่าไหร่
accumulate
จงใส่ใจพิเศษต่อบัญชีสะสม
savings, because
เพราะเวลา
for accumulating
ของการสะสมสำหรับลูกดวงญาณพิเศษ
other time
ไม่มีเวลาอื่นใดแล้ว ในวงจร
other than short
นอกจากชาติเกิดสั้นๆนี้
this small birth, short birth,
นะฮะชาติเกิดสั้นๆเล็กๆนี้เท่านั้นที่เราสามารถที่จะสะสมได้
84 births. It is a different account for other souls.
มันเป็นบัญชี
Come after cooperation.
ที่แตกต่างกันกับดวงญาณอื่นๆ
They will do something and they get in the fruits in the next.
แต่ละคนน่ะเขาทำอะไรนะคะเขาก็จะได้รับในชาติหน้าของเขาแต่ว่าเราของเราไม่เหมือนกันมันแตกต่างกัน
But for you elevated souls, it is
แต่สำหรับลูกแล้วเป็นดวงญาณสูงส่ง
because we accumulate for our
มันก็คือถ้าไม่เดี๋ยวนี้แล้วมันก็จะไม่มีอีก
So do you understand what
เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะทำเดี๋ยวนี้ดังนั้นลูกเข้าใจไหมว่าลูกจะต้องทำอะไร อย่าได้เป็นผู้ที่ไร้เดียงสาเกี่ยวกับสิ่งนี้
innocent with your old sons?
อย่าได้ไร้เดียงสาอยู่กับสันสกาเก่าๆของลูก
See result.
บัพดาดาเห็นผล
In the result, in many things,
ในผลนั้น
count of
ในหลายๆสิ่ง
is very
บัญชีของการสะสมนั้นต่ำมาก
the result. What he saw?
That in many things, the account of accumulation,
บาบาเห็นหลายสิ่งบัญชี ของการ
Baba will tell you
ปลดปล่อยหรือบัญชี
some
ออมนั้นตกต่ำมากๆบับดาดาจะบอกลูกถึงรายละเอียดของสิ่งนั้นในบางเวลา
you have arrived
ลูกๆทั้งหลายได้มาถึงที่นี่ด้วยความรัก ได้ลืมทุกสิ่ง อื่น
Seeing the children's love,
ๆได้เห็นความรักของลูกๆบับดาดานั้น
Baba given attainment for
ได้ให้การบรรลุผล
multifold
กับทุกๆชั่วขณะ
one
อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆกับลูกๆในการตอบแทนต่อความรักหนึ่งชั่วขณะ
Baba gives
แค่หนึ่งชั่วขณะของความรักที่เรามีกับบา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 ให้ตอบแทน
moments
หลายหลายพันเท่า
attainment. This is the return that Baba gives. One moment
นี่คือการตอบแทนที่บาบาให้กับเรา
for Baba,
หนึ่งชั่วขณะความรักของลูก
Baba gives the attainment
บาบาให้หลายเท่า
for many moments, that is multi-fold times.
นะแต่กับหลายๆชั่วขณะเลยทีเดียวที่บาบา ตอบแทน
Told to make firm.
ลูกๆทั้งหลายนั้นได้รับการบอกอะไรที่จะทำให้หนักแน่นเพื่อที่จะได้รับอนุญาตให้มาในชุมนุมใหญ่ๆเช่นนั้น
We
เรามามัตถุบัน
told by
บาบาบอกอะไรเรา
that you may have to sleep.
บอกโดยครูของเรา เราจะต้องนั่งนอนอยู่บนพื้นบางครั้ง
You stay only for
ลูกเธออาจจะอยู่เพียงแค่เวลาสั้นๆนะคะครูที่พาไปเขาจะบอกเราบาบาก็บอกว่าก่อนอ่อนทั้งหมด
time. Says have
ลูกนั้นจะต้องมาเป็นราชินีฟลอร์หรือราชินีพื้น
mattress on
ก็คือนอนกับพื้น
you
นอนกับพื้นที่ไม่มีฟูก
4 days.
ลูกนั้น
You just
จะได้รับอนุญาตให้อยู่เพียงแค่4 วัน
hearing all
ลูกเพียงแต่มาแล้วก็ไป
you still
ดังนั้นได้ยินสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด
here
ลูกก็ยังมาถึงที่นี่ด้วยความรัก
accepted all the conditions,
บาบาบอกเนี่ยครูพวกนี้ก็จะบอกเราก่อน
guru,
เรายอมรับเคลื่อนไหวเคลื่อนเงื่อนไขต่างๆแล้วก็มามัตุบัน
go. At the same time, even though if we are given some short
ในเวลาเดียวกัน
there, still we shall do.
แม้ว่าเราจะได้รับเวลาสั้นๆที่จะอยู่แต่เราก็ยังมาบาบาบอกว่า ลูกก็มาถึงที่นี่ด้วยความรัก
Be your luck.
ให้พิจารณาแม้แต่สิ่งนี้ว่าเป็นการโชคดีของลูกที่จะได้รับมากเท่านี้
People will just come
นะในการมามัตถุบันก็เหมือนกันแม้จะไม่ได้รับการสะดวกสบายแต่ว่าถือเป็นโชค
and go away.
อย่างมากมายที่เราได้รับกระแสประสบการณ์จากบาบานะเราโชคดี
So Baba says,
ที่จะได้พบปะกับบาบา
even this to be
บาบาบอกว่า
to receive this
พิจารณาแม้สิ่งนี้ว่าเป็นโชคของลูกที่ได้รับมากเท่านี้ อย่างน้อยลูกนั้น
waiting
ก็ไม่ได้ต้องใช้
for just
กลางคืนที่คอยที่จะ
of the non-living
ดูเทวรูปที่ไม่มีชีวิต
in the
เพียงแค่ชั่วขณะเดียว
whole night people just
ในหนทางของบักตี
to get a glimpse of
ตลอดคืนน่ะบางคนนะเขาจะคอยที่จะให้วัดเปิดนะให้จะเห็นเทพ
3 feet of
ลูกทั้งหลายนั้นได้รับที่3 ตารางฟุตแล้วไม่ใช่หรือ
comfortably to As things
เรานั่งที่นี่อย่างสบาย
future, the system will also automatically.
เหมือนกับ เมื่อสิ่งก้าวหน้าในอนาคตระบบก็ยังจะ
However, all
เปลี่ยนไป
experience
ดังอัตโนมัติอยู่เรื่อยๆอย่างไรก็ตามให้มีประสบการณ์อะไรก็ตามที่กำลังได้รับนั้น
is very good,
เป็นสิ่งที่ดีมากๆ
because expansion has to take place.
เพราะการขยายตัวนั้นจะต้องเกิดขึ้น แล้วการเปลี่ยนแปลงก็ยังจะต้องเกิดขึ้นด้วย
Living comfortably,
ดังนั้นลูกๆทั้งหลาย
proper meals.
กำลังมีชีวิตอย่างสบายและได้รับอาหารอย่างเหมาะสม และ
Only need two things,
อื่นๆไม่ใช่หรือ
food and sleep.
ลูกต้องการสองสิ่งเท่านั้น
Mothers are
คืออาหารกับการนอนหลับ
they receive
แม่นั้นจะมีความสุขมาก
food.
เพราะพวกเขาได้รับ
Then
อาหารที่เตรียมเรียบร้อยแล้ว
yourself,
ที่นั่นนั้นลูกจะต้องเตรียม
then
อาหารด้วยตัวเองถวายโบก
here you take food
แล้วก็รับประทานมัน
already been
ที่นี่นั้นลูกเอาอาหารที่ได้ถูกเตรียมและก็ถวายเรียบร้อยแล้ว
for the here.
เพราะฉะนั้นแม่นะจะมีการพักผ่อนที่ดีมาก
Kumars here, because for them
กุมารเองก็มี
a big problem.
การพักผ่อนที่ดีเพราะว่าสำหรับพวกเขาก็เช่นกันมันเป็นปัญหาใหญ่ที่จะเตรียมอาหาร
Here you very comfortably receive
ที่นี่นั้นลูกนั้น
already prepared food.
มีความสบายที่จะได้รับอาหารที่เตรียมเรียบร้อยแล้ว
Remain easy.
ให้คงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในหนทางเช่นนี้
Of being easy,
ผู้ที่มีสันสกาของการอยู่อย่างง่าย
they
ง่าย
have
ก็จะคงอยู่อย่างง่ายดายเพราะพวกเขาพบว่าทุกงานนั้นอยู่อย่างง่ายดาย
the circumstances
ถ้าสันสกาของเขา คับนะฮะ
also interact
สถานการณ์ก็ยังจะคับด้วย
with relations
พวกเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์ในมารยาทที่คับแน่น
the
กับความสัมพันธ์และการติดต่อด้วย
sanskar is a structure.
แน่นหรือคับก็หมายถึง
All of you
มีการกระเสือกกระสน
cheerful,
ดังนั้นลูกๆทั้งหลายคือผู้ที่คงอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใส
are you not?
ได้เห็นทุกฉาก ของละครแล้ว
Or being by the attraction of good and
มิใช่หรือ หรือว่าลูกนั้นถูกดึงไปโดยแรงดึงดูดของดีกับเลวอยู่
attracted good
อย่าได้ถูกดึงไปหาสิ่งใดที่ดีหรือเลว
cheerful.
ให้อยู่ในความเบิกบานแจ่มใสอยู่เสมออาชา
Ideas who experience divinity,
ถึงเทวรูปที่สูงส่งผู้ที่มีประสบการณ์ความสูงส่งและให้ประสบการณ์ของความสูงส่งในทุกย่างก้าว
who also
ถึงดวงญาณที่เต็มไปด้วยความรู้ผู้ที่เพิ่มบัญชีการสะสมของเขา
who easily
ถึงดวงญาณ ที่รู้คิด
every problem with the
ผู้ที่ข้ามทุกๆปัญหาไปได้อย่างง่ายดาย
actions,
ด้วยสภาพที่ง่ายดายของเขา
the elevated
ถึง นายผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ดวงญาณที่สูงส่ง
the life
ผู้ที่ดับกระหายในชีวิตของดวงญาณมากมาย
remembrances and namaste.
เลิกความรักการจดจำและลึกถึงขอนมัสเตจากบัพดาดาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้
Blessing for us children today Is may you become
พรสำหรับบาบา
on
ในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบัพดาดา
as on the throne
โดยการอยู่อย่างนั่งบนบัลลังก์ของสภาพที่สม่ำเสมอตลอดเวลา
today. May you seated
ซ้ำ
on Bap
ขอให้ลูกเป็นผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบัพดาดา
seated on
โดยการ
of a
นั่งอยู่บนบัลลังก์ของสภาพที่สม่ำเสมอ
elevated
ตลอดเวลา
is to be seated.
บัลลังก์ที่สูงส่งที่สุดก็คือการนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบัพดาดา
In order to sit on this
อย่างไรก็ตาม
you need
เพื่อที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์นี้ได้
unshakable
ลูกจำเป็นจะต้องมีบัลลังก์
and constant
ของสภาพที่ไม่สั่นคลอนไม่หวั่นไหวและก็สม่ำเสมอ
on the
ถ้าลูกนั้นไม่สามารถที่จะทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่บนบัลลังก์ของสภาพเช่นนี้ได้แล้ว ลูกก็ไม่สามารถมั่นคงอยู่บนบัลลังก์ของหัวใจบัพดาดาได้
image
สำหรับสิ่งนี้แล้วจงอยู่อย่างเป็นภาพลักษณ์อันเป็นอมตะและนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ตรงกลางหน้าผากของลูก
shape on this throne.
อย่าได้
You will then be able to
สั่น ตลอดเวลาอยู่บนบัลลังก์นี้แล้วต่อมาลูกก็จะสามารถนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบัพดาดาได้
pure, pure thoughts
คติพจน์วันนี้ก็คือ
any
ด้วยความคิดที่บริสุทธิ์ของลูกให้เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่ลบให้เป็นบวก
with pure, pure thoughts.
ซ้ำ
Transform any
ด้วยความคิดที่บริสุทธิ์ของลูกให้เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เป็นลบให้เป็นบวก
Om Shanti.
อัจฉะ โอมชานติ